จะมาทำฐาน ติดกล้อง GoPro นะครับที่หมวกกันน็อคนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็สั่งอุปกรณ์ติดกล้องนะครับ กับหมวกกันน็อคมานะครับสั่งมาในเพจนะครับ ราคาก็รวมๆประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับวันนี้ก็จะมาติด กล้องนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแกะกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เรา สั่งมานะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะมี ฐานนะครับ แล้วก็ ข้อต่อนะครับ สี่ข้อ สี่ข้อต่อนะครับ นี่ รูปตัว เจ นะครับ ฐานสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับสองตัว แล้วก็วงรีรูปวงรีอีกสองตัวนะครับ มี กาว สาม เอ็ม แล้วก็มีที่ ยึดกล้องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ผูก ผูกติดกับกล้องไว้ แล้วก็ผูกติดกับฐานนะครับ เผื่อกล้องเราหลุดนะครับ แล้วก็ สาย มัดกล้องติดกับฐานนะครับ แล้วก็ สาย ที่ใส่ข้อมือนะครับ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็ จะมาทำฐานนะครับ ทำฐานสำหรับที่ผมจะติดนะครับ ก็จะติดเป็น รูปไปติดประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณแบบนี้นะครับ เราจะไม่ติดตรงตรงข้างหน้านะครับ ถ้าติดตรงข้างหน้า เราต้องทำฐานนะครับ พอดีเห็นในเพจ ในช่อง YouTube ของดีเจริญยนต์นะครับ เขาติดแบบนี้วิวก็ออกมาโอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ วิวสวยๆจากช่อง ดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามช่องดีเจริญยนต์เลยนะครับ นี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ทำเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาฐานมาเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ทั้งฐานแล้วก็ หมวกกันน็อกนะครับ บริเวณที่เราจะติดนะครับ เพื่อให้กาวมันมีประสิทธิภาพในการติดนะครับ นี่เราก็เช็ด เราจะติดตรงนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดฝุ่นที่มันติดออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้กาวนะครับ ติดฐานนะครับ ที่เรา จะใช้นะครับ นี้นะครับ กาวกับฐานนะครับ ก็ติดไปเลยนะครับ นิ้วรูด อากาศออกนะครับ อันนี้ ฐานที่เราจะติดนะครับ แล้วก็ ตัวที่จะผูก กล้องนะครับ เวลากล้องโดนลมพัดแรงๆอาจจะหลุดได้นะครับ แล้วก็ ติดนะครับ ติดกาวด้วยนะครับ แล้วก็รูดอากาศออกเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู มุมกล้องนะครับ ว่าเราจะไว้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลองดูก่อนนะครับ ก็ พยายามเอาไว้ตรงกลางนะครับ มุมมองจะได้ดีนะครับ จะได้ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราไว้ตรงกลางนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ลองขออนุญาตเล็งมุมก่อนนะครับ สำหรับผมก็จะติดประมาณมุมนี้นะครับ ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ยก็ประมาณมุม มุมนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้ฝุ่นออก ก่อนนะครับ ขออภัยนะครับที่ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มุมนี้นะครับ ครับสำหรับตัวยึดนะครับ ผมก็จะเอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แกะแล้วนะครับ แล้วก็ติดลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับ กดให้แน่นๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฐานกล้องกับไอ้ตัวยึดนะฮะ เวลากล้องหลุดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองสวมดูนะครับว่ามุมโอเคไหมนะครับ ที่ผม มุมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะ ผมว่าสวยงามนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูมุมอีกทีนะครับ มุม ไปดูวิวอีกทีนะเวลาเราขับรถนะครับ ใส่ขับรถนะครับ ว่ามุมออกมาจะดูดีไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็สวยงามนะครับ ขอนำเสนอมือกล้องของผมนะครับ ซึ่งเป็นน้องผมเองนะครับ มา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอขอบคุณครับ โอเคลองดูกันนะ
ขอบคุณค่ะ